ขอ โอกาสขอ ถวายความเคารพแด่พระเดชพระคุณหลวงพ่อ พระธรรมวชิรกวีเจ้าอาวาสวัดพระนอนจักรี ประธานโครงการธรรมยาตราธรรมนาวาวัง ไทยสู่แดนพุทธภูมิ และก็ถวาย บูชา คุณแด่องค์หลวงตา สุริยามหาปัญโย ผู้ที่คอยชี้แนะคอยขัดเกลา ให้กับพวกเราทุกคนทุกท่าน แล้วก็ขอ ถวายความเคารพแด่ครูบาอาจารย์พระพี่เลี้ยง ที่คอยให้คำแนะนำคอยพร่ำสอนคอยตักเตือน ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมาด้วยความเคารพอย่างสูงครับกับผม ก็ขอโอกาส พระเถรานุเถระ พระมัชฌิมะพระนวกะ เพื่อนสหธรรมิกทุกๆรูปด้วยความเคารพกับผมก็ขอเจริญในธรรม คุณแม่ชีอุบาสกอุบาสิกาทุกคนทุกท่านที่ได้ร่วมประพฤติปฏิบัติธรรม ขอให้ทุกคนทุกท่านจงได้ดวงตาเห็นธรรมในการประพฤติปฏิบัติในครั้งนี้ทุกคนครับ ครับในส่วน ของกับผม ก็คงจะไม่ใช้เวลานานเท่าไหร่เนาะก็คงจะ เห็นใจในส่วนผู้ที่ไม่ได้เดินทางไปต่อผู้ที่จะอยู่ประพฤติปฏิบัติอีก ในส่วน พระคุณเจ้าที่ร่วมโครงการ ธรรมยาตราในครั้งนี้ แต่ก่อนอื่นนั้นอีกคู่หนึ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือ หลวงพี่อ้ำหรือว่าพระอาจารย์อ้ำ ที่ท่านคอยเป็นผู้ประสานงาน ในการมาประพฤติปฏิบัติและในการ ที่จะนำพวกเราไป ธุดงค์หรือว่าธรรมยาตราที่ประเทศอินเดียซึ่งท่าน ที่อยู่วัดพระนอนผมก็ถามอาจารย์ดร.ว่าเอ๊ะหลวงพี่อ้ำไปไหน ท่านก็บอกว่า ท่านไปสำรวจเส้นทางที่จะพาเราไป อินเดียแถบ ภูเขาหิมาลัยแถบอะไรนะเขตติดต่อระหว่างปากีสถานใช่ไหม ก็ไม่แน่อาจจะมีลูกระเบิดลงมา <laughs> ซึ่งพระอาจารย์ดำท่าน ถามว่าท่านเหนื่อยไหมก็คงจะเหนื่อยแต่ท่านไม่แสดงออกให้เราเห็น ท่านสู้ทุกอย่าง ทั้งขวนขวายทั้ง เรียกว่า สิ่งไหนที่จะเป็นประโยชน์กับพวกเราเนี่ยท่านจะทำทุกอย่างนะครับท่านยังมาร่วมประพฤติปฏิบัติกับพวกเราอีกนะครับคอยเป็นกำลังใจกับพวกเรา นะครับในส่วนของกับผม หรือว่าของอาตมา คอร์สนี้ก็เป็นคอร์สที่2ที่ได้มาถ้าไม่มีโครงการนี้อาตมาก็จะไม่รู้ว่า มีสถานที่แบบนี้ มีสถานที่อย่างนี้ที่ให้พวกเรา ได้ปฏิบัติธรรม และแต่ละคนแต่ละท่านที่ได้มา พูดคุยแสดงหรือว่า รายงานสภาวะของการปฏิบัติที่ผ่านมานั้นก็ถือว่า กับผมหรือว่าอาตมาก็คงไม่ต้องพูดอะไรมาก ทุกท่านผู้คนทุกท่านก็ตั้งใจปฏิบัติ ความง่วง ผมว่าเป็นเรื่องปกตินะครับ สำหรับผมผมจะมองว่าเอ๊ะ ถ้า ผมจะมองว่ารูปนั้นรูปนี้ง่วงไม่ใช่ว่าวิจารณ์นะครับผมจะค่อยดูว่าถ้าเราเจอสภาพง่วงแบบนี้ เราจะ มีวิธีแก้อย่างไร เพราะว่าบางท่านท่านก็จะมีวิธีของแต่ละท่านไม่เหมือนกันนะครับผมก็เอาองค์ที่ท่านแก้ได้มาเป็นแบบอย่าง ก็ขอเท้าขึ้นไปข้อแรกนิดหนึ่งนะครับ ข้อแรกที่ผมมาเนี่ยผมเป็นคนติดกาแฟ ติดทั้งกาแฟทั้งกาแฟติดผมนะครับวันหนึ่ง3แก้ว ตื่นเช้ามาตี 4แก้วหนึ่งเที่ยงอีกแก้วหนึ่งประมาณบ่าย 2บ่าย 3อีกแก้วหนึ่ง หลังจากที่จบคอร์สนี้ไป พูดถึงว่าไม่ได้ถามหากาแฟ มีก็ฉันไม่มีก็แล้วไป นี่คือข้อหนึ่งอันนี้ผมก็ยังเอะใจอยู่โยมที่วัด ก็บอกว่าหลวงพ่อฉันกาแฟไหมก็บอกว่า ไม่ฉันมันค่ำแล้วเลยว่า คือใจมัน ไม่ห่วงเหมือนเดิมไปไหนเมื่อก่อนเนี่ยเราจะ ติดกาแฟออกข้างนอกหรือว่าไปที่วัดไปที่งานเวลาเขานิมนต์ไปงานไปอะไรเนี่ยจะถามเลยมีกาแฟไหมมีกาแฟไหม คือจะถามเป็นครั้งแรกคำแรกก็คือกาแฟ แต่หลังจากจบข้อจากวัดป่าโสมพนัสปีที่แล้ว ถามว่าฉันไหมกินไหมกาแฟก็กินแต่ว่า เราไม่ได้กินเป็นประจำเหมือนก่อนที่เราจะมาปฏิบัติอันนี้ก็ต้องขอบคุณที่ทางวัดป่าโสมพนัสที่ได้ขัดเกลาในส่วนที่เราเคยยึดติดมาเป็นเวลา ร่วมๆก็ประมาณกับ 30-40 ปีมั้งที่ดื่มกาแฟมานะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งกับผมนี่ก็ เป็นเขาเรียกว่าเป็นโรคหมอนรองกระดูก เวลาปีที่แล้วเดินจากวัดพระธาตุเชิงชุมมาเนี่ยผมคืนนั้นนอนไม่หลับทั้งคืน มันจะปวดร้าวลงขา ปวดร้าวลงขา แล้วการเดินแล้วก็มาเดินวันที่4 4 5 6 7 8 9ประมาณวันที่9ของการปฏิบัติ วันนั้นผมทั้งง่วง ทั้ง ฟุ้งซ่านทั้งคิด ทั้งปวด ตอนภาคเช้าผมเดินไปเดินไปแล้วก็มีต้นไม้อยู่ประมาณ อยู่ที่แดนสองผมก็ได้ไปเกาะต้นไม้ มันปวดมากเดินเหมือนคนเมาเหล้าขามันจะลากไปเดินจะไม่ไหววันนั้น ผมก็เลยจะทำยังไงนะก็ขอพักสักหน่อยนะก็จับต้นไม้ไว้ พอจับต้นไม้สักพักหนึ่งมันวูบมันหลับไป พอหลับไปไม่รู้ว่านานหรือไม่นานมันจะมีความรู้สึกว่าขาข้างขวาของเราเนี่ยมันจะมีเส้นอยู่3เส้น วิ่งทางหลังวิ่งวิ่งวิ่งจากสะโพกเนี่ย ลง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 วิ่งไปตามขาแล้วมาอยู่ที่หลังเท้าทั้ง3เส้น แต่มันมีอยู่เส้นหนึ่งคือเส้นที่เส้นอยู่เส้นกลางเนี่ยเป็นเส้นใหญ่เนี่ย มันวิ่งทะลุหลังเท้าเราลงดินไป อีก2เส้นมันยังอยู่อันนี้ผมรายงานพระอาจารย์ก๊อต วันที่ผมได้ ผมรู้ แล้วทีนี้พอเส้นใหญ่มันทะลุลงดินไป ผมก็รู้สึกตัว พอรู้สึกตัวเป็นยังไงบ้าง ทั้งขาทั้งอะไรของเราจากที่มันปวด จากที่มันง่วงมันหายไปหมดผมก็นึกว่าเอ๊ะ หรือเราจะหายปวดหรือเราจะหายจากโรคหมอนรองกระดูกเนาะ คือวันนั้นมันไม่ปวดแล้วไม่ง่วง แล้วก็ไม่คิดไม่ฟุ้งซ่าน เราก็คิดว่าถ้ามันเป็นอย่าง นี้ก็น่าจะดี วันต่อมา ความง่วงมันก็มาอีกเหมือนเดิมนะครับวันนั้นมันไม่ง่วงแต่วันต่อมามันง่วงอีกนะครับอันนี้คอร์สปีที่แล้ว มาคอร์สปีนี้เอาหลังจากที่ เราไปเดินธุดงค์เนาะ จากไปเดินธุดงค์เนี่ย เหมือนหลวงพี่อ้วนว่าเนี่ยแหละเกือบไม่รอดตอนเดินขึ้นเขา ผมได้อาจารย์เลยนะที่เป็นเพื่อนของอาจารย์เนี่ยมาจากสิงห์บุรีชื่ออะไรพระหลวงพี่นุกุลใช่ไหม ผมก่อน300 เมตรจะถึงหลังภู ผมบอกว่าผมไม่ไหว ได้ขอน้ำอาจารย์ที่มาจากเชียงรายล้างหน้าค่อยยังชั่วนิดหนึ่ง พอถึง300 เมตรจะถึงหลังภู ผมบอกว่าผมขอพักบอกให้ หมู่ขึ้นไปก่อนขึ้นไปก่อนผมจะไม่ไหวคือมันหายใจไม่ทัน หายใจไม่ทัน แล้วก็นึกอย่างไรรู้ไหม โอ้ยพอไปดอกอินเดียมันยากกว่านี้ อินเดียขึ้นขอถอนตัวสะดอกแล้ว คิด ถ้าไม่ติดว่าโยมจะมารับพรุ่งนี้ ผมกลับวันที่21แล้วครับกลับวัดเลยวันนั้น มันเหนื่อยครับมันเดินขึ้นเขา แต่พอไปถึงหลังเขาที่เราได้นั่งพัก ความเหนื่อยความล้านั้นแต่ว่าได้กำลังใจจากหลวงพี่ว่าเอาหลวงพ่อหลวงพ่อหลวงพี่อาจารย์ สู้อีกสักตั้งสู้อีกสักตั้ง ผมก็เลยอ่ะงั้นลองอีกสักตั้งดู มันก็ได้มันก็ผ่านไปถึงหลังเขา เราก็ได้นั่งพักพอนั่งพักเสร็จแล้วเราก็เดินต่อ หลังจากที่เดินต่อไปปั๊บความเมื่อยความล้าความคิดความอะไรมันไม่มีมีแต่เขาเรียกว่าเกิดปิติ ได้เดินไปได้คุยกับอาจารย์สมควรบ้างได้คุยกับใครบ้างบอกว่าผมสนุก มีแต่ความดีใจที่ได้มาเห็นป่าเห็นเขานะครับอันนี้นี่ในส่วนที่เราเดินไป ต่อมาหลังจากที่เรา ตื่นเช้ามาเราก็เดินอีก เดินไปเดินไปเดินไป โยมพ่อคุณเจ้า มีไหมก้อนหินเล็กๆมันกระเด็นเข้ามันไปในรองเท้าของเรา มีไหม มีใช่ไหม แล้วเอาอย่างไงคิดอย่างไรมันออกอย่างไร เอาอย่างไรมันถึงจะออกจากรองเท้าเราได้ นะ เตะสะบัดนานไหมกว่าจะออก นาน ทีนี้ ของผมหรือว่าของอาตมาเนี่ยมันเข้ารู้สึกประมาณสัก2 หรือ 3 ครั้ง ครั้งแรกบังคับให้มันออก เตะยังไงมันก็ไม่ออกกลัวอาจารย์นั่งแถวหลังเนี่ยก็ท่านจะเดินชนก็เตะยังไงก็ไม่ออกยังไม่ออก ก็เลยคิดว่ามันไม่ออกก็ช่างมัน เอาไปด้วยกันนี่แหละถึงเวลาพักค่อยเอาออก พอเราปล่อยวางอย่างนั้นเดินไปประมาณ3 ก้าว หินเนี่ยมันออกเอง เราก็เอะใจ พอเราไม่สนใจมันออกเอาเดินไปอีกสักพักมันเข้าอีก มันเข้าอีกเราก็สะบัดอีกหาวิธีออกมันก็ไม่ออกบังคับให้ออกก็ไม่ออก ก็เลยปล่อยวางอีก พอปล่อยวางแล้วปุ๊บ นี่ เดี๋ยวถึงพิทักษ์พักเดี๋ยวค่อยเอาออกก็แล้วกัน ทีนี้เราก็ปล่อยก็เดินไปประมาณ5 ก้าว มันออกอีกโดยอัตโนมัติ ทีนี้ความรู้สึกมันปิ้งขึ้นมาบอกว่า เหมือนจิตของเรา เมื่อความคิดของเราเกิดขึ้นมาถ้าเราไปบังคับให้มันหยุดหรือว่าเราไปบังคับอยากจะให้มันหยุดมันยิ่งมีพลังที่จะต่อต้านกับเรา คือมันบอกเราอย่างนี้เหมือนอาจารย์ทนพระฝรั่งบอกว่าอย่าไปบังคับความคิดปล่อยให้มันคิดไป เราจะไปอยู่กับมันดูมัน นั่นแหละเพราะว่าผมก็ได้ ถ้าเราไปบังคับความคิดอยากให้มันหยุดมันยิ่งมีพลังที่จะต่อต้านสู้ คือมันจะยิ่งคิดมากฟุ้งมาก ผมก็เลยก็ได้ธรรมะ ในวันนั้นข้อหนึ่ง แล้วเดินต่อมาอีกวันนั้นมันร้อนมาก ร้อนมากใช่ไหมครับจนประมาณเที่ยงๆเนาะ ความคิดมันขึ้นบอกว่าทำไมขอโทษพระอาจารย์สมควรด้วยนะครับผม <laughs> บอกว่าเอ๊ะพระอาจารย์สมควรทำไมไม่พาพัก มันไม่มัน ความคิดของเราไม่บอกว่า ตัวเรานะเป็นคนอยากพัก มันบอกว่าใครโยมแม่ขาวพ่อขาวคนเฒ่าคนแก่เขาก็อยากพักทำไมไม่พาเขาพักหรอ ทั้งที่มันไม่มีร่มนะ ท่านทำไมไม่บอกว่าเอ๊ะตัวเราอยากพักทำไมไม่พาพัก เอาโยมพ่อขาวแม่ขาวเนี่ยมาเป็นตัวประกันในความคิดนะทำไมไม่พาพัก มันเหนื่อย แต่สักพักก็บอกว่า อ้าว มันเหนื่อย ไม่ใช่แต่เราคนเดียวที่เหนื่อยคนอื่นเขาก็เหนื่อยคนอื่นเขาก็ร้อน นั่นก็บอกกันอย่างนี้อ้าวเดินไป ทีนี้มันร้อนทำอย่างไงล่ะเราก็ นึกถึงครูบาอาจารย์ที่บอกว่าถ้ามันร้อนให้จับความรู้สึกว่ารู้สึกรู้สึกรู้สึก พอมันร้อนเราบอกว่ารู้สึกรู้สึกรู้สึก มันก็เทศไปในตัวนะมันก็บอกเราไปในภายในบอกว่า มันร้อนเพราะอะไรทำไมถึงร้อน มันร้อนที่ไหนมันก็บอกไปอย่างนี้นะครับมันก็บอกไปอย่างนี้แล้วก็บอกเราก็แก้มันไปว่าร้อนอยู่ตรงนั้นเพราะเราไปยึดอย่างนั้นอย่างนี้ ทีนี้พอบอกว่ารู้สึกรู้สึกรู้สึกไปสักพักหนึ่งอ้าวมันมีลมพัดมาเย็น นะมันคล้ายๆว่ามันจะโต้ตอบกันอยู่ ในใจของเราว่า ร้อนมันนานไหมมันเหลือมันร้อนทั้งวันไหมมันก็บอกว่าไม่ เดี๋ยวก็หายเอ้าเมื่อกี้มันร้อนเดี๋ยวนี้มันเย็นใช่ไหมมันก็บอกว่าใช่ แล้วความที่ ลมพัดมาสัมผัสเราเนี่ยมันเย็นมันนานไหมมันมั่นคงไหมมันเที่ยงไหมไม่เที่ยง หลังจากนั้นก็แล้วไปเราก็เดินไปจนถึงวัดหลวงปู่มั่น นะครับในวันนั้น ครับก็ในส่วนของ ที่มาพอมาถึงวัดป่าโสมพนัสในการปฏิบัติเอาข้ามมาวันที่25 26 2-3 วันตอนนั้นไม่ต้องพูดถึงมันง่วงตลอด <laughs> มันง่วง แล้วก็น้ำหนักผมมาที่นี่มาถึงที่นี่ลดประมาณ 7-8 กิโล ประมาณ 7-8 กิโลนะครับเหลืออยู่66 67 กิโลจาก75 กิโลนะครับ วันที่25มันง่วง ตอนเช้ามันง่วง วิธีแก้ง่วงของผมผมเพิ่งนึกออกได้ มันง่วงตอนเช้าก็เดินไปเดินมามัน ยังไงมันก็เดินไปหลับไป บางทีเราเดินไปยังไม่ถึงสุดทางเดินมันหลับ ไม่รู้ว่าหลับตรงไหนหลับตรงกลาง ลานจงกรม ไปไม่ถึงไม่สุด แล้วทีนี้ เราจะแก้ยังไงหาวิธีแก้มันมีเสียงกระซิบหนึ่งว่า ทำแบบเดินธุดงค์มันว่าอย่างนั้น เอ้า ผมก็เลยนึกถึงตอนที่เราเดินทำไมเราไม่ง่วง ตอนเราเดินธุดงค์อ่ะทำไมเราไม่ง่วง แต่เรามาเดินจงกรมเนี่ย ทำไมเราง่วง ผมก็เลยทำแบบเราเดินธุดงค์ธรรมยาตรา เดินไปเดินไปเดินเร็วบ้างช้าบ้าง ถ้าสังเกตจะเห็นผมเดินเร็วจะไหม2 วันวันที่25 26คือแก้ง่วงมันไม่ง่วงครับ แต่ว่าถามว่าถ้าเราเผลอมันมาไหมมามันมีวูบไหมมี แต่ไม่บ่อยไม่เกินครั้งหรือ2 ครั้ง นะครับคือนี่คือวิธีแก้ง่วงแต่วันที่27ผมใช้แบบเดิมไม่ได้ผล มันแก้ไม่ได้มันก็ ดื้อความง่วงมันดื้ออีก เนี่ยครับเพราะว่าผลการปฏิบัติ ถามว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรอีกไหม ทีนี้หลังจากที่วันที่28ใช่ไหมที่องค์หลวงตาให้เดินในกุฏิ ตอนเย็นไม่ได้ทำวัด ไม่ได้ทำวัดก็ไปเดินในกุฏินะครับช่วงค่ำช่วงเย็น คือ ความไม่รู้ว่าเป็นความคิดหรืออะไรเหมือนเราเอาปากกา หรือดินสอไปจดใส่ที่กระดาษเป็นแผ่นยาวๆแล้วเราก็หมุนหมุนหมุนนั่นครับความคิดมันจะเป็นอย่างนั้นเลยครับ หมุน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 เหมือนเราเอาปากกา หมุนกระดาษมันจะไปอย่างนั้นเลย ความคิดของเรามันก็ไปหมุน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 ไปอย่างนั้นคือบางทีเรื่องหนึ่งขึ้นมามันไม่จบเรื่องใหม่ขึ้นมาเรื่อง อยู่ประมาณเป็น ชั่วโมงอ่ะ แล้วทีนี้พอเราเดินไปสักพัก เหมือนเรามันตัวเบาไม่ใช่สภาวะคล้ายๆถามหลวงปู่รอมบอกว่ามันก็เป็นอย่างนี้แล้วเราเดินอยู่ในมันเหมือนเราจะเซเหมือนเราจะอะไรเนี่ย มันเป็นวูบวูบวาบอะไรไม่รู้นะครับอันนี้ก็คือ ที่ไปเดินในกุฏิแต่ตอนตื่นเช้ามา ก็มาเดินในกุฏิฝนตกหรืออะไรนี่ที่หลวงตาให้เดิน ไปเดินมันก็ถามว่าง่วงไหมง่วงมีนิดหนึ่ง นอกนั้นก็ไม่ง่วงคือเรารู้จักจังหวะมันบอกว่าถ้าง่วงก็ทำแบบเดินจงกรมผมก็เลยเอาย่ามมาพายเดินไป <laughs> เดินในกุฏินะครับ เอาย่ามมาพายแล้วก็เดินเดินเดินพอมันหายง่วงก็เอาออกแล้วเราก็เดินจน ค่ำ ทีนี้ตั้งใจว่าจะไม่เยี่ยวแต่มันทนไม่ไหวจริงๆเรียกประมาณ30 นาทีจะหมดเวลา <laughs> วันนั้นหลวงปู่รอก็ไม่ได้มาสอบอารมณ์ท่านบอกว่ารู้แล้วรู้แล้วท่านบอกว่ารู้แล้ว ก็ผ่านไปนะครับอันนี้ก็คือ ถามว่ามีการเปลี่ยนแปลงในภายในในจิตใจของเราบ้างไหม ผมว่ามันก็น่าจะเปลี่ยนแปลงอยู่นะครับบางที คือเราเห็นอะไรเราก็เฉยนะครับ มันเฉยมัน คล้ายๆว่า มันไม่หงุดหงิดนะครับ ไม่หงุดหงิดกับอะไรนะ แต่ติดอารมณ์อยู่นิดนึงก็คือ เรื่องบางอย่างมันก็ คืออะไรล่ะจะพูดยังไงดีเรื่องติด แต่ว่า ถามที่เวลาเราเห็นคนนั้นคนนี้ไป เราหงุดหงิดไหมก็เฉยๆ ไม่เหมือนข้อที่แล้ว ข้อที่แล้วเนี่ย ว่าทำไมช้าจังทำไมอันนั้นอันนี้จังแต่ก็ เวลาเราเห็นใครเป็นอะไรเราจะไม่ไปทักหรือจะไปสะกิดไปอะไรเขาคือเรื่องของเขา คือเรามีหน้าที่ทำหน้าที่ของเราไปเรา ไม่ไปยุ่งนะครับ ในส่วนนี้ผมว่าความง่วงก็ดีสภาวะต่างๆก็ดีทุกคนทุกท่าน ก็คงจะ มีเหมือนกัน คล้ายๆกันแต่ไม่เหมือนกันบางคนอาจจะง่วงแบบนึงบางคนก็ง่วงแบบนึงอันที่ง่วงหนักๆแบบหาวๆเนี่ยมันผ่านไปแล้วก็มันจะเป็นแบบซึมๆใช่ไหมครับคือคอร์สแรกล่ะมันจะแบบง่วงแบบสุดๆแต่มาคอร์สหลังเนี่ยที่เราเคยมา มันจะเป็นแบบซึมๆ ครับและที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งของผมก็คือ ความคิด บางทีเดินไปเดินไปมันจะคิดขึ้นมา สติคิดอันนึงบอกว่าคิดทำไม ทำไมต้องคิด แล้วคือเรื่องที่จะคิดมันก็ดับไป และอีกอย่างหนึ่งก็คือ สัญญาเก่าๆของผมนี่มันไม่ค่อยมี คือผมสังเกตว่ามันจะล้างตั้งแต่คอร์ส ปีที่แล้ว ความคิดฟุ้งซ่านต่างๆของผมเนี่ยคอร์สที่แล้วมันจะออกมามากที่สุดเลย จนผมว่าเอ๊ะเรามาเนี่ยเราได้อะไรมีแต่ความคิดแล้วก็ความง่วง แต่พอไปถึงวัด ที่ผมเคยเล่าแล้วว่าผมเคยอยู่กับอดีตอยู่กับอนาคตอยู่ที่วัดเห็นอะไรก็เรียกว่าหงุดหงิดไปหมด นะแต่พอกลับจากวัดป่าสมนัสไป โยมเขาถึงบอกว่าหลวงพ่อนี่เปลี่ยนไป จากเคยเป็นคนหงุดหงิดง่ายก็ รู้สึกว่าจะดีขึ้น โยมก็เลยสนับสนุนให้มาแต่ไม่ให้มาจำพรรษานะอาจารย์สมควร <laughs> ให้มาปฏิบัติได้แต่ไม่ให้จำพรรษาก็ว่างั้น
โยมก็ยังหวงหลวงพ่ออยู่เนาะ
ครับ
<laughs> ครับ
เพราะว่าผมก็
โอเค
โยมก็บอกว่าเขาว่าจะเอารถมารับ พรุ่งนี้ก็เลยขอพระอาจารย์อ้ำกลับไปทำ ธุระให้เสร็จก่อนนะครับก็อันนี้ก็คือ เวลาความคิดมันเกิดขึ้นมามันก็ตัดได้เร็ว สัญญาเก่าๆที่ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนี้มันไม่ค่อยผุดขึ้นไม่ค่อยมีส่วนมากมันจะปรุงแต่งเป็นเรื่อง อนาคตนะครับนี่คือในส่วนของผมครับผม
ครับผม
และก็ของพระคุณเจ้าทุกรูปของคุณแม่ชีหรือว่าของใครเนี่ยบางคนท่านก็อาจจะได้สภาวะ ที่ดีและก็ของพระคุณเจ้า ก็ท่านก็ได้สภาวะแต่บางรูปท่านอาจจะไม่สามารถที่จะเล่า ดำเนินการได้อย่างไรให้มันแบบสื่อสารออกมาให้คนฟัง ได้ฟังได้เข้าใจบางทีมันก็อยากจะพูดแต่มันติด ติดอยู่คล้ายๆว่าติดอยู่นิดเดียวนะไม่เราจะลำเลียงยังไงใช่ไหมครับเพราะว่าผมก็รู้ว่าท่านก็อยากจะสื่อสารออกมาให้มันดีแต่ว่าบางทีพูดไปแล้วปุ๊บ เอ๊ะเราจะพูดยังไงคนฟังถึงจะเข้าใจดีเนาะเราจะพูดยังไงเนาะอย่างนี้นะครับอาจารย์
ครับผม ก็ ขออนุโมทนานะครับบางทีบางคนก็เป็นเนาะแต่ว่าไม่รู้จะพูดยังไงอย่างที่หลวงพ่อว่านะครับบางทีการสื่อสารก็อีกเรื่องนึง
ครับ
นะครับงั้นท้ายที่สุดนี้ครับหลวงพ่ออยากจะ มอบโอวาทอะไรหรือฝากอะไรให้กับคณะ พวกเราทั้งหมดที่มารวมตัวกันอยู่ณที่นี้ขอกราบ นิมนต์หลวงพ่อนะครับ
ครับกราบขอบพระคุณครับ ในส่วนกับผมท้ายที่สุดสุดท้ายนี้ก็คงจะขอกราบขอบพระคุณ พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระธรรมวชิรกวีเจ้าวาดวัดพระนอนจักรี หลวงพี่อ้ำหรือว่าพระครูประหลัดสิริวัฒน์เนาะครับ ผู้ประสานงานแล้วก็ซึ่งว่าเป็นตัวแทนของหลวงพ่อ เจ้าคุณที่เป็นประธานโครงการ ที่ได้นำพวกเรามาสู่สถานที่เรียกว่ามันมีมนต์ คือมีมนต์ขลังมีมนต์ มนต์ที่นี้คืออะไร ก็คือหนึ่งเราได้เห็น สมนาทัศนานุตริยะ ได้เห็นสถานที่ ได้มี กัลยาณมิตรซึ่งเป็นครูบาอาจารย์ คือเห็นครูบาอาจารย์ที่นั่ง อยู่ข้างหน้าเราได้เห็นรูปแบบของท่านในการปฏิบัติของท่านที่ทำเป็นตัวอย่างให้กับพวกเรา และก็ได้กัลยาณมิตรซึ่งเป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ซึ่งต้องกราบขอบพระคุณ องค์หลวงตาสุริยามหาปัญโยที่ท่านคอยแนะคอยชี้ให้พวกเราเรียกว่าคอยตักคอยเตือนชี้ทางให้พวกเราได้ปฏิบัติที่ถูกต้องและก็ได้มาเห็นสถานที่ที่น่า เรียกว่าศักดิ์สิทธิ์ก็ว่าได้ทุกคนเข้ามาแล้วจะดื้อจะได้มาอยู่เนี้ยอยู่ในกฎอยู่ในระเบียบ เรียกว่าเป็นพี่เป็นน้องมีพ่อมีแม่มีครูบาอาจารย์ คอยสั่งสอนพวกเราและก็ได้เห็นระเบียบการจัด ระบบของวัดของข้อปฏิบัติเราเข้าไปสู่ลานจงกรมเห็นไหมครับ สะอาด แล้วจิตใจของพวกเรา ไม่มีหรอกครับที่บอกว่าโอ้ยขี้เกียจนอนก่อนไม่มีเห็นลานจงกรมอยากจะลงไปไม่ต้องรอระฆังผมสังเกตดูไม่ต้องรอระฆังพากัน หลังจากลงจากศาลาไปก็ เข้าสู่ลานจงกรมแต่ละรูปแต่ละท่านเวลาเข้าลานจงกรมเงียบใครเงียบมันผมสังเกตดูว่า ทำไมกลางวันเงียบ กลางคืนยิ่งแล้วใหญ่เลยครับ กลางคืนยิ่งแล้วใหญ่เลยเงียบผมเดินจงกรมถึง4 ทุ่ม แล้วค่อยถึงนอน เงียบสงบเหมือนเราย้อนยุคไปอยู่ในสมัยพุทธกาล และก็สถานที่ทั้งบุคลากรทั้งคุณแม่ชีทั้งพระคุณเจ้าซึ่งเป็นพระพี่เลี้ยงท่านก็ให้ความเป็นกันเองกับพวกเราท่านไม่ถือตัวท่านให้ความเคารพครูบาอาจารย์ทุกคนทุกท่านแล้วพวกเราได้มาเห็นรูปแบบของท่านในจัดการบริหารที่ดีอย่างนี้หลายรูปหลายองค์ก็คงอยากจะเอารูปแบบแบบนี้ไปจัดการบริหารที่วัดของพวกท่านใช่ไหมครับแล้วก็อย่างกับผมก็อยากจะเอารูปแบบนี้ไปแนะไปนำสั่งสอนพระคุณเจ้าเหมือนกันที่บ้านที่อำเภอของผมเพราะว่า ถ้าแนะนำได้สักองค์สององค์ผมก็ว่าเป็นบุญแล้วอันนี้ก็ ผมไม่มีอะไรที่จะแนะนำทางนะครับถือว่า พร้อมทุกอย่างนะครับก็ถือว่าในส่วนของกับผมก็ปีนี้ก็ถือว่าเป็นครั้งที่สองก็ตั้งใจมาจริงๆ แต่ได้ไปอินเดียหรือไม่ได้ไปอินเดียนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าตั้งใจมาที่วัดป่าโสมพนัสด้วยความตั้งใจก็ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านทุกรูปนะครับครูบาอาจารย์ที่คอยเป็นพี่เลี้ยงให้กับพวกเราแล้วก็พระคุณเจ้าที่ร่วมโครงการคุณแม่ชีอุบาสกอุบาสิกาทุกคนทุกท่านก็ขอท้ายสุดก็ขอให้ทุกท่านได้รู้แจ้งเห็นจริงในหลักธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่องค์หลวงตาท่านคอยแนะนำพร่ำสอนพวกเราชี้ทางถูกบอกทางผิดให้กับพวกเราคอยหมั่นคอยเพียรให้กับพวกเราจากนั้นก็ขอให้ทุกท่านจงประสบผลสำเร็จและได้รู้ได้เห็นในสิ่งที่ท่านปรารถนาทุกคนทุกท่าน ทุกประการเทอ
สาธุ